ลุกลามไปแทบทุกวงการวงการสงฆ์ก็เริ่มแล้วนะ
อ่ะ
อ่าเริ่มมีคนโฟกัสไปแล้วนะ
มันมันเริ่มจากวงการบันเทิงก่อนนะแล้วก็มาวงการการเมืองวงการสงฆ์และหลังจากนี้คาดว่าผู้เสียหายที่มีจำนวนมากเนี่ยอาจจะลามไปวงการอื่นๆเพิ่มเติมนะพี่แม็ก
อืม ครับ อ่าไม่รู้ว่าจะลามไปถึงวงการข้าราชการด้วยหรือเปล่านะอ่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยคลิปเสียงฮอตฮอตร้อนๆเนี่ยระหว่างบอสพอที่คุยกับบุคคลปริศนาต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ ครับ อ่า
พูดถึงเทวดาบ้างละ
ครับ
พูดถึงนักการเมืองที่ต่อรองผลประโยชน์บ้างละ
ครับ
มันมันทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่าลามไปถึงการเมือง
ครับ
ซึ่งทุกคนก็กำลังจับตานะว่า นักการเมืองสอเสือคนนั้นจะเป็นใคร
เขารู้กันหมดแล้วนี่
เขาบอกว่าเขารู้กันหมดแล้วแต่เจ้าตัวไม่ยอมรับ
อ่ะแม้เจ้าตัวจะไม่ยอมรับแต่ action ของพรรคที่เจ้าตัวสังกัดอยู่เนี่ยอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ชัดเจนก็มีมติให้พ้นจากตำแหน่งรองโฆษกพรรค
อืม ครับ อืมครับก็เพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบใช่ไหมครับเผื่อมีการขยายผลอะไรต่างๆก็ก็เหมือนพลังประชารัฐก็ว่าไปตามกระบวนการ
อ่า ครับ ครับ ครับ
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยพี่แม็กในคลิปเสียงเนี่ยนอกจากตัวของบุคคลแล้วนะที่โฟกัสที่สุดก็คือตัวของกรรมาธิการ
อืม
มีการพูดถึงว่า ถ้ามาถ้ามาเคลียร์ตรงเนี้ยดูแลตรงเนี้ยในตำแหน่งในส่วนของการชี้แจงกรรมาธิการเนี่ยก็จะไม่ต้องเข้าไป
อืม จริงๆที่มาที่ไปมันก็มาจากคลิปเสียงของบอสพอที่คุยกับนักการเมืองสอเสือใช่ไหมครับก็บอกไปเลย
อ่ะ ครับ ครับ
ถ้าดูแลพี่ดีกว่านี้
อ่ะ
จะปัดกวาดเช็ดถูให้หมดเลย
ครับ
เป็นเกราะป้องกันให้กรรมาธิการเรียกเดี๋ยวจัดการให้มันก็เลยมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ครับ ครับ อืม
แล้วในคลิปเสียงก็ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นกรรมาธิการชุดไหน
ครับกรรมาธิการเนี่ยมันมีกรรมาธิการอ่าสามสิบห้าชุด
ครับ
นอกจากนี้ตอนนี้กรรมาธิการสามัญ
อืม
กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยแล้วก็คณะอนุกรรมาธิการต่างๆเนี่ยพี่แม็กมันมีเยอะมากมาย
ครับ
หลายชุดแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมกับพี่แม็กมาเขย่ากันดูว่า
อืม
ทำไมคนถึงกลัวกรรมาธิการกรรมาธิการให้คุณให้โทษมากน้อยแค่ไหน
อืม
ในทางการเมืองหรือว่าในทางของคดีต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆไม่ได้
จริงๆ จริงๆชี้ผิดชี้ถูกไม่ได้พี่สัน อ่าแต่ว่าเรียกบุคคลเข้ามา สอบสวนหรือว่าพิจารณาเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นอยู่ได้ในในในขอบข่ายอำนาจที่ตัวเองมีอำนาจ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยหลายกรณีที่ผ่านมาในอดีตมันก็มีประเด็นปัญหามาตลอดใช่ไหมครับว่า
อ่า
เอ๊ะมันทำอะไรถูกต้องตามคันลองคลองธรรมหรือเปล่าหรืออะไรอย่างไรเนี่ยมันก็มันก็ถูกกล่าวอ้างกันมาตลอดแล้วก็เป็นพื้นที่เป็นเวทีให้มีการล็อบบี้ในการผลักดันวาระอะไรต่างๆสำหรับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในหลายๆส่วนด้วยเหมือนกันในกรรมาธิการ
ครับ อ่า อืม ครับ อ่าอ่า พอพี่แม็กซ์พูดแบบนี้มันมันรู้เลยว่าทำไมนักการเมืองหรือว่าคนที่จะนั่งในสัดส่วนของกรรมาธิการเนี่ยเขาถึงปรารถนากรรมาธิการที่สามารถที่จะเอาไปต่อยอดเอาไปพูดกันตรงๆพี่แม็กเอาไปแสวงหาผลประโยชน์
อืม ครับ เฮ้ยเขาอยากทำงานเพื่อบ้านเมือง
คนอยากทำงานเยอะนะ
เออ
โดยเฉพาะงานที่สามารถที่จะไปต่อยอดต่างๆ ถึงขั้นพูดกันแรงๆว่ากรรมาธิการบางกรรมาธิการเนี่ยนำไปสู่การตบทรัพย์ได้
อ่ามันมันก็มี มันก็มีกรณีที่เกิดขึ้นในอดีตนะแต่ในกระบวนการที่กำลังตรวจสอบที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนเนี่ยยังไม่ได้ฟันธงหรือว่าชี้ชัดนะว่ากรรมาธิการไหน
อ่า อ่า ครับ อ่า อ่า
อ่าก็ต้องตรวจสอบแต่อดีตมันมีพี่ซัน
อ่า ครับ
อ่าอย่างกรรมาธิการงบประมาณเนี่ย
ครับ
ในชั้นอนุเนี่ยมันก็มีการเอ่อเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่างๆมันก็เป็นคดีความกันมา
ครับ
ก็มีให้เห็นมาแล้ว
มีมีให้เห็นคดีความต่างๆในอดีตเราอย่านึกว่ากรรมาธิการเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
บางคนพออกหักจากตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยโฟกัสต่อไปเนี่ยมันก็อยู่ที่กรรมาธิการเป็นกรรมาธิการแล้วเนี่ยมันก็ได้ผลประโยชน์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นประธานพี่แม็กประธานกรรมาธิการเนี่ยมันสามารถ
ครับ อืม ครับ
control หรือว่าวางวาระการประชุมแล้วก็สามารถหยิบยกประเด็นต่างๆออกมาออกมาพูดคุยกันในกรรมาธิการได้เนี่ยตรงนี้ก็มีความสำคัญฉะนั้นพอพอเห็นแท่งของการเมืองแล้วเนี่ยอำนาจในการบริหารเนี่ย
อืม อืม
มันก็มีความสำคัญพอสมควรสำหรับกรรมาธิการเป็นเก้าอี้ที่หมายปองพอสมควร
ก็มี มีบทบาทมากพี่ซันบางคนไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรีบอกเลยอยากเป็นกรรมาธิการบางคณะมากกว่าโดยเฉพาะกรรมาธิการงบประมาณ
อ่า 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 อ่า
อ่าเพราะจะได้เห็นไส้ในของงบประมาณแผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับแต่ละกระทรวงเห็นหมด
อ่า ครับ ครับ ครับ
เอออยากเป็นตรงนั้นมากกว่า
อืม
เพราะก็ไม่รู้ว่างานมันสนุกกว่าหรือยังไง
ครับ
อ่า
อำนาจมันมีนะกรรมาธิการนะกรรมาธิการที่เป็นที่หมายปองอันนี้ไม่ได้พูดว่ากรรมาธิการที่เป็นที่หมายปองเนี่ย
อืม ครับ อืม
จะนำไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์อะไรนะแต่กรรมาธิการที่หมายปองเนี่ยอย่างถ้าถ้าคัดเกรดนะพี่แบงค์กรรมาธิการปปช กรรมาธิการตำรวจกรรมาธิการสคบกรรมาธิการอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ
ผู้คนเกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่หมายปองพอสมควร
อืม อืม อืมเกี่ยวข้องกับองค์กรห้างร้านที่ต้อง
อ่า
ปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับพี่ซันคือการที่ถูกกรรมาธิการเรียกเข้ามาสอบสวนหรือว่าตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยจริงอยู่ว่ามันไม่ได้ถูกชี้ผิดชี้ถูกในชั้นกรรมาธิการแต่มันอาจจะเสียชื่อเสีย
ครับ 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 อ่า
เสียเครดิตใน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 แวดวงสังคมหรือเปล่า
อ่า ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้พอพอเข้าสู่ห้องกรรมาธิการพี่แม็กสมมติสมมตินะผมเป็นอ่าบริษัทหนึ่งแหละ
อืม
ที่อาจจะได้รับผลกระทบหรือว่าหรือว่าอาจจะได้รับความเสียหายเนี่ยเข้าไปนั่งในห้องของกรรมาธิการเนี่ย
ครับ อืม อืม
โดนซักโดนไล่เรียงข้อมูลโดนตรวจสอบพอสมควรถึงแม้ไม่ให้คุณให้โทษอย่างพี่แม็กบอกนะ
ครับ ไม่สนุกนะมันก็ไม่สนุกนะ
มัน มันไม่สนุกการที่จะเอาข้อมูลของตัวเองออกมาเปิดเผยเนี่ย
เออ อืม
พี่พี่แม็กถ้าเป็นบริษัทเนี่ยมันมันสุ่มสุ่มเสี่ยงไหม
คือถ้าดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส
อ่า
ไม่เทาไม่ดำเนี่ยมันก็ไม่น่ามีปัญหานะ
อ่า อืม
อ่าก็ไม่ต้องหลบเลี่ยงอะไรก็พิสูจน์กันไป
อ่า อ่าพิสูจน์กันไปแต่จะมีแต่จะมี
อ่าแต่แต่เคสที่มันมันก้ำกึ่งแบบเนี้ย
ไม่ไม่แต่ แต่มันจะมีอีก มันจะมีบริษัทแบบเนี้ย
อืม
ที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันจะมีเยอะไหม
อ่าก็ก็ไม่ทราบ <laughs> ก็ไม่ทราบก็ก็อยู่ที่
อ่า
เอ่อเรื่องร้องเรียนหรือเปล่าใช่ไหมครับก็ถ้าซื้อมาขายไปง่ายๆไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่มีผู้เสียหายไม่มีผู้ร้องเรียนมันก็ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ อ่า ชี้แจงได้ดีแคร์ได้ ก็ไม่ต้องกลัว
อ่า
อ่าก็ไม่ต้องกลัวเรียกมาก็สามารถชี้แจงได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่เราเห็นกันบ่อยพี่แม็ก
ครับ
กรรมาธิการเนี่ยอำนาจบาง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 ครั้งเนี่ยในการเรียกหน่วยงานมาเนี่ย
อืม
มันก็สามารถที่จะ มันไม่มีขอบเขตนะถ้าถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในความรับผิดชอบของกรรมาธิการแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเรียกมาได้เรื่อยๆ
อืม
พอเรียกมาได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยกรรมาธิการบางกรรมาธิการเนี่ยบางคนแล้วกันกรรมาธิการไม่ได้เป็นแค่สสนะเป็นคนนอกก็ได้นะพี่แม็ก
อืม อ่า
ก็ใช้อำนาจแห่งหนในความติดสอยห้อยท้ายความเป็นกรรมาธิการเนี่ย
อืม อืม
ไปต่อรองผลประโยชน์บางทีพี่แม็กพี่แม็กเปิดบริษัทอยู่ไปขู่เลย
อ่า อืม
ขู่ว่า ถ้าไม่ ถ้าไม่จ่ายได้ไหม
เอา <laughs>
<laughs>
เอาเอาเป็นว่าคือคือคือผมมองว่าภาพรวมกรรมาธิการเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนั่นแหละมันอาจจะมีคนส่วนน้อยที่ทำให้ที่ทำให้กรรมาธิการทั้งหมดถูกมองแบบด้วยสายตาแบบ
อ่า ครับ แต่มันมีอ่าคนส่วนน้อย อ่า ครับ
ถูกเคลือบแคลงอะว่าแบบเฮ้ยมันมันมันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ แต่ทีนี้พอพอพอเราปฏิเสธไม่ได้แล้วนะพี่แม็กว่ากรรมาธิการหลังจากนี้โดนจับจ้องมากโดนถูกเคลือบแคลงมาก
อืม
มันจึงไม่แปลกที่อาจารย์วันนอร์ ประธานรัฐสภาเนี่ยก็สั่งให้สแกน สแกนบรรดากรรมาธิการทั้งหมด
อืม
ที่มีอยู่ตอนนี้ว่าการแต่งตั้งบุคคลมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการเนี่ย
ครับ อ่า
โดยเฉพาะคนนอกเนี่ย
ครับ
มีใครที่ ใช้หน้าที่ตรงนี้ไปแสวงหาผลประโยชน์
อ่า จริงๆมาตรฐานจริยธรรมก็น่าจะเอาไปใช้กับบรรดากรรมาธิการที่อยู่ในไอคณะต่างๆนะที่ปรึกษาเลขาอะไรต่างๆน่าจะเอามาใช้เหมือนกับข้าราชการการเมืองนะพี่ซันโอ้โหตรวจสอบกันเป็นสิบกว่าหน่วยงานอะว่ามีประวัติอะไรที่มัน
ครับ กรรมาธิการนะ <laughs> อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่ามันก็น่าจะเอามาใช้กับกรณีนี้เหมือนกันนะน่าจะตรวจย้อนหลังนะเออ
ครับ อ่า อ่า น่าสนใจเพราะว่าอย่าลืมว่ารัฐมนตรีเนี่ยเราตรวจกัน ละเอียดยิบ
อืมอืม
บรรดาข้าราชการการเมืองทั้งที่ปรึกษาเลขานุการผู้ช่วยรัฐมนตรีผ่านมาจะสองเดือนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งแล้วพี่แม็ก
เออ ครับ เพิ่งทยอยตั้งเอา
<laughs> มันยังตั้งได้ไม่กี่กระทรวงเองนะ
เออ เออ
อันเนี้ยมันมันพอมีการกระบวนการตรวจสอบอ่าอย่างรอบคอบมันก็สามารถที่จะ ป้องกัน
ครับ
การนำไปแอบอ้างการนำไปทุจริตได้
อืม คือมันคัดกรองคนเข้ามาทำงานนั่นแหละพี่ซันใช่ไหมครับคือถ้าคนมันมีประวัติอะไรทำนองนี้มาก่อนมันก็สกรีนออกไปมันก็ช่วยงานได้ระดับหนึ่งใช่ไหมอ่าคือ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ดิไอคอน กรุ๊ป นี่ถือว่า ช่วยปัดกวาดบ้านให้กับ ฝ่ายการเมืองในหลายมิตินะ
ครับ
สภาก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังถูกจับจ้องเหมือนกันว่าประธานสภาที่ action ไปแล้ว
อ่า
จะ ปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็
ได้ผล ได้ผลมากน้อยแค่ไหนอ่าจะสะอาดขึ้นไหม
จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้มากน้อยกว่าเดิมหรือไม่ยังไง
ถึง ถึงแม้ถึงแม้สภาจะสภาจะฝนรั่วอยู่แต่ว่าการปัดกวาดครั้งนี้จะสะอาดขึ้นไหม
อ่าก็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 นั่นแหละเป็นเป็นเป็นหน้าที่ของบรรดาสสบรรดาผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ
<laughs> ครับ ครับ อ่า
อ่าเพราะว่า ฝ่ายนิติบัญญัติก็เป็นเสาหลักสำคัญของบ้านเมืองนะพี่ซันคือถ้าไม่ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือมันก็สะเทือนกันไปหมด
ครับ ครับ ครับแต่ทีนี้พี่แม็กอย่างอย่างอย่างพี่แม็กบอก
อืม
กรรมาธิการเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงผลลบไปแล้วนะผลบวกมันก็มีนะ
อืม
ถ้าใช้ให้ถูกประโยชน์มันคือการตรวจสอบถ่วงดุลการอำนาจการบริหารตรวจสอบ
ครับ อืม ครับ
การทำงานของหน่วยงานรัฐอย่างที่พี่แม็กบอกก็คือหน่วยงานรัฐเนี่ยถ้าไม่มีกลไกตรงนี้ตรวจสอบเนี่ยมันก็จะไม่มีการถ่วงดุล
ใช่ ครับ
แต่เราจะถ่วงดุลอย่างไรนะฮะ ให้การถ่วงดุลเนี่ยมีประสิทธิภาพและไม่ใช้กลไกตรงนี้ไปในทางที่ผิด
ครับจริงๆผลงานของกรรมาธิการหลายยุคหลายสมัยมันก็มีมาตลอดพี่ซันใช่ไหมนอกจากตรวจสอบถ่วงดุลการบริหารงานนู่นนี่นั่นต่างๆยังพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆ
ครับ ครับ อ่า
การทำนโยบายการขับเคลื่อนอะไรต่างๆก็มีกรรมาธิการก็มีส่วนเหมือนกัน
อ่า อ่า มีส่วนสำคัญในการผลักดันวาระต่างๆในการผลักดันสิ่งที่สังคมอยากให้เกิดขึ้น
อืม ครับ อ่าแต่จังหวะแบบนี้เห็นบางพรรคการเมืองเขาชิงจะเพิ่มอำนาจให้กรรมาธิการหรือครับพี่ซัน
อ่า ก็
อ่า
ก็ต้องก็ต้องเพิ่มอำนาจให้กรรมาธิการเพราะว่า อย่างที่บอกกรรมาธิการเนี่ยมีมีอำนาจแต่ว่ายังถูกจำกัดขอบเขตอยู่
อืม ครับ
อย่างเช่น ตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเนี่ย กรรมาธิการมีสิทธิ์เชิญมาชี้แจงข้อมูลต่างๆได้แต่แต่พี่แม็กที่ผ่านมาเนี่ย นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเนี่ย ไม่มา
ก็เหมือนกรรมาธิการเป็นเสือกระดาษนะ
อืม
มีอำนาจเรียกแต่เขาก็ไม่มา
มองกันอย่างนั้น มองกันอย่างนั้น
อืม
มีอำนาจเชิญแต่ไม่สามารถให้คุณให้โทษได้
ครับ อืม
มันเลยมีอ่า
มันไม่มีมิติในเชิงบังคับให้ต้องมาใช่ไหมครับคนที่ถูกถูกเชิญเนี่ย
อ่า อ่า
บรรดารัฐมนตรีบรรดานายกอะไรต่างๆ
ครับ
ทีนี้หลายพรรคการเมืองก็อยากเสนอให้มีบทบังคับ
อืม
เชิญต้องมาไม่มาจะมีอะไรตามมา
ครับ อ่าโดยเฉพาะพรรคประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทย
อ่า
หากมีผลบังคับใช้มีบทลงโทษจริงๆในการเชิญทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีมาชี้แจงเนี่ยมันก็ต้อง
ครับ
มาพิจารณากันอีกว่าเชิญมาแล้วเนี่ย จะเพิ่มอำนาจแล้วใช้อำนาจในทางที่ถูกหรือใช้อำนาจในทางที่ผิดจะเดินหน้าไปอย่างไรนะฮะ